เวลา 6:20 น.วันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ตอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต โดยมีนายโสพลสุวรรณรัตน์ผู้ราชการจังหวัดภูเก็ต อธิบดีผู้พิพากษาภาค 8 แม่ทัพภาคที่ 4 ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ 3 ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 8 ผู้อำนวยการท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ต และข้าราชการเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ เวลา 7:09 น.เสด็จพระราชดำเนินจากท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ตถึงยังโรงแรมบียอนกะตะอำเภอเมือง โดยมีรองผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ 2 รองผู้บัญชาการจังหวัดภูเก็ต ผู้บัญชาการทหารเรือ นายกสมาคมกีฬาแข่งเรือใบแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์คณะกรรมการจัดงานและนักกีฬาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ โดยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงร่วมการแข่งขันในทีมเรือใบวายุรุ่น IRC Zero จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระดำเนินไปยังชายหาดบริเวณด้านหลังโรงแรมตลอดเส้นทางที่ทรงพระดำเนินผ่านมีประชาชนในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตและนักท่องเที่ยวเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทพร้อมเปล่งเสียงทรงพระเจริญดังกึกก้อง ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทับเรือพระที่นั่งไปทรงส่งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีขึ้นเรือใบรุ่น IRC Zero โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นเรือใบรุ่น IRC Zero ซึ่งเป็นเรือที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงใช้เข้าร่วมการแข่งขันพร้อมทอดพระเนตรการเตรียมการแข่งขันของทีมวายุจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทับเรือพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับไปยังโรงแรมที่ประทับ
การแข่งขันครั้งนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงลงแข่งขันในทีมวายุหมายเลขใบเรือ THA 72 มีสมาชิกในทีม 14 คน ซึ่งการแข่งขันเรือใบรุ่น IRC Zero เป็นการแข่งขันเรือใบระดับโลกที่ใหญ่ที่สุดของเรือยอชต์ท้องเดี่ยวที่มีขนาดใหญ่และมีความเร็วที่สุดได้รับความนิยมทั้งในยุโรปอเมริกาและเอเชียในประเทศไทยมีการแข่งขันในรุ่นนี้เฉพาะในการแข่งขันเรือใบนานาชาติชิงถ้วยพระราชทานภูเก็ตคิงคัพรีคัตตาโดยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงร่วมการแข่งขันรายการนี้เป็นครั้งที่ 2สำหรับวันนี้เป็นการแข่งขันวันสุดท้ายเก็บคะแนนใน race ที่ 10 สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงทำหน้าที่หลักสำคัญของทีมคือนักกลยุทธ์ในการวางแผนทอดพระเนตรทิศทางลมตั้งแต่ออกสตาร์ทเพื่อปรับใบเรือให้ตรงกับตำแหน่งลมซึ่งจะทำให้เรือแล่นไปในทิศทางที่ต้องการโดยเร็วที่สุดพระปรีชาสามารถด้านการแข่งขันเรือใบของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเป็นที่ประจักษ์ต่อนักแข่งเรือใบทั้งในและต่างประเทศทรงใช้พระประสบการณ์ในการฝึกฝนตลอดระยะเวลาหลายปีในสนามแข่งขันกีฬาเรือใบทั้งในและต่างประเทศทรงได้ประกาศนียบัตรการบังคับเรือยอชต์ Yacht Master จากประเทศอิตาลีอีกทั้งทรงนำทักษะการเป็นนักบินมาปรับใช้ทำให้ทรงอ่านเมฆชนิดต่างๆร่วมกับการมองคลื่นลมนอกจากนี้ยังทรงผ่านการอบรมหลักสูตร Electronic Navigator for Racing Yacht เพื่อเพิ่มพูนทักษะการทอดพระเนตรทิศทางลมสภาพดินฟ้าและอากาศรวมถึงการใช้เครื่องมือ Navigator สำหรับการแข่งขันเรือใบ ในระดับกลางปีซึ่งถือเป็นทักษะพิเศษสำหรับการแข่งขันกีฬาประเภทนี้ผลการแข่งขันในวันนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงนำทีมวายุชนะเลิศการแข่งขันในเรสที่ 10 และมีคะแนนรวมเป็นอันดับที่ 1 ของรายการ
จากนั้นพระราชทานถ้วยรางวัลแก่ผู้ชนะการแข่งขันเรือใบนานาชาติชิงถ้วยพระราชทานภูเก็ตคิงส์คัพริกาต้าครั้งที่ 36 ประจำปี 2567 ในการนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเข้ารับพระราชทานถ้วยรางวัลชนะเลิศการแข่งขันเรือใบรุ่น IRC Zero ในนามทีมวายุ นอกจากนี้ยังมีผู้ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันแต่ละประเภทเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานถ้วยรางวัลจำนวน 19 รางวัลผู้ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 และอันดับ 2 เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานรางวัลจานเบญจรงค์จำนวน 38 รางวัลและผู้ให้การสนับสนุนการแข่งขันเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานโล่ที่ระลึกจำนวน 15 คน การจัดงานภูเก็ตคิงส์คัพริกาต้าสโมสรเรือใบราชวรุณในพระบรมราชูปถัมภ์กองทัพเรือสมาคมกีฬาแข่งเรือใบแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และจังหวัดภูเก็ตร่วมกันจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงต้นเดือนธันวาคมของทุกปีนับตั้งแต่ปี 2530 ในโอกาสมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงเจริญพระชนมพรรษา 60 พรรษาและถือเป็นการแข่งขันที่สำคัญของภูมิภาคเอเชียเนื่องด้วยในปี 2566 ที่ผ่านมาได้รับพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงร่วมการแข่งขันส่งผลให้ในปีนี้ได้รับการตอบรับจากนักแข่งขันเรือใบจากทั่วโลกเข้าร่วมการแข่งขันมากเป็นประวัติการณ์กว่า 500 คนแบ่งเป็นเรือใหญ่ 40 ลำ เรือเล็ก 111 ลำ และเป็นครั้งแรกที่มีเรือใบคนพิการจากสโมสรต่างๆในประเทศไทยเข้าร่วมการแข่งขัน 7 ลำ กำหนดจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ 30 พฤศจิกายน ถึง 6 ธันวาคม 2567 การแข่งขันครั้งนี้ยังทำให้จังหวัดภูเก็ตเป็นที่รู้จักในหมู่นักกีฬาและนักท่องเที่ยวมากขึ้น นักกีฬาเยาวชนได้ฝึกฝนทักษะและพัฒนาการเล่นในสนามระดับสากล เป็นโอกาสสำคัญในการคัดเลือกเฟ้นหานักกีฬาเยาวชนเพื่อเป็นตัวแทนทีมชาติไทยในการแข่งขันกีฬาเรือใบต่อไป
เวลา 14:40 น.วันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายเกรียงไกรประพฤติกุลกรรมการผู้จัดการบริษัท UK Trading ประเทศไทยจำกัดและนางสาวอมรรัตน์จันทบูรณ์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสำหรับใช้ในกิจกรรมการแสดงโขนของมูลนิธิ เวลา 14:55 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดสุทัศน์เทพวรารามทรงเปิดพิพิธภัณฑ์ตำหนักสมเด็จพระสังฆราชแพติสะเทวมหาเถระโดยเมื่อปี 2556 พระพรหมวชิรมุนี เจ้าอาวาสวัดสุทัศน์เทพวราราม ขณะดำรงตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าอาวาสดำริให้บูรณปฏิสังขรณ์ตำหนักคณะ 6 วัดสุทัศน์เทพวราราม เพื่อจัดตั้งเป็นพิพิธภัณฑ์สำหรับพระอาราม ตำหนักแห่งนี้เดิมเป็นกุฏิของอดีตเจ้าอาวาส เมื่อสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ แผ่ติสะเทวมหาเถระ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ทรงดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาส ได้ประทับณตำหนักแห่งนี้จนสิ้นพระชนม์ในปี 2487 และยังเป็นโบราณสถานตามประกาศของกรมศิลปากร ทางวัดจึงหารือร่วมกับกรมศิลปากรบูรณปฏิสังขรณ์ตัวตำหนัก และจัดตั้งพิพิธภัณฑ์ในปี 2556 เริ่มจัดทำทะเบียนโบราณวัตถุภายในตำหนักซึ่งมีกว่า 20,000 รายการ แล้วเสร็จในปี 2558 จากนั้นได้บูรณปฏิสังขรณ์ตัวตำหนักที่ประทับและอาคารจัดแสดงอื่นแล้วเสร็จในปี 2567 รวม 11 ปี ใช้ทุนทรัพย์ที่ได้รับจากทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ ที่พุทธศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธาทั้งชาวไทยและต่างประเทศร่วมสมทบ และจากการจัดสร้างวัตถุมงคล การจัดพิพิธภัณฑ์คัดเลือกสิ่งของที่มีอยู่ในตำหนักจัดเป็นหมวดหมู่เพื่อให้เป็นที่เก็บรักษาโบราณวัตถุอันเป็นสมบัติของพระอาราม และพระพุทธศาสนาเกี่ยวข้องกับสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ แพติสะเทวมหาเถระ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ที่ล้วนมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์แบ่งเป็น 5 ส่วนหลักได้แก่ โถงประทับจัดแสดงพระประวัติและบริขารส่วนพระองค์ หอพระกรรมฐานจัดแสดงพระพุทธรูปสำคัญประจำพระอาราม หอไตรจัดแสดงพัดยศพัดรองย่ามสมัยต่างๆ กุฏิเรือนแถวตะวันออกจัดแสดงเอกสารโบราณ ประเภทคัมภีร์ใบลานลานพระหัตถ์ สมุดไทยและหนังสือ กุฏิเรือนแถวตะวันตกจัดแสดงเครื่องถ้วยเครื่องโต๊ะและเครื่องมุก สมเด็จพระสังฆราชแพติสะเทวมหาเถระทรงเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ 12 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ทรงดำรงตำแหน่งในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ ระหว่างปี 2481 ถึง 2487 ทรงมีพระปัญญาญาณอันลึกซึ้งในการแสดงธรรม ดังที่ปรากฏในบทพระธรรมเทศนาที่ทรงพระนิพนธ์ไว้ในคัมภีร์ใบลาน พระอัจฉริยภาพในการแปลความพุทธพจน์ หัวข้อธรรมในภาษาบาลีได้ประจักษ์แจ้งเข้าใจง่าย ด้วยถ้อยคำภาษาที่ชัดเจนสละสลวย ละเอียดสุขุมลุ่มลึก พระกรณียกิจสำคัญขณะที่ทรงเป็นสมเด็จพระสังฆราชคือ ทรงริเริ่มให้มีการแปลพระไตรปิฎกจากภาษาบาลีเป็นภาษาไทยทำให้มีพระไตรปิฎกภาษาไทยฉบับสมบูรณ์เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ อันเป็นประโยชน์ในการศึกษาพุทธธรรมของพุทธศาสนิกชนชาวไทย นอกจากนี้ยังทรงพระปรีชาในงานช่าง ทั้งการวาดลายและแกะสลัก ทรงสร้างงานพุทธศิลป์งดงามไว้มากมาย เช่นเครื่องบูชาพระพุทธรูป รวมทั้งพระกริ่ง
วันนี้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เสด็จลงณพระวิหาร วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ประทานพระวโรกาสให้คณะบรรพชิต และผู้แทนรัฐบาล สาธารณรัฐประชาชนจีน นำโดยพระอาจารย์เหยียนเจียประธานพุทธสมาคมจีน เจ้าอาวาสวัดกวางจี้ และประธานสงฆ์ฝ่ายจีน และนายเฉิน รุ่ยเฟิง รัฐมนตรีประจำสำนักงานกิจการศาสนาแห่งชาติ เฝ้าถวายสักการะเนื่องในโอกาสอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุส่วนพระธาถะพระเขี้ยวแก้ว จากสาธารณรัฐประชาชนจีนมาประดิษฐานในประเทศไทยเป็นการชั่วคราว เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และในโอกาสครบ 50 ปีแห่งการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนในปี 2568 เป็นการสานต่อมิตรภาพอันยาวนานระหว่างสองประเทศผ่านสายสัมพันธ์ทางพระพุทธศาสนาผลักดันการสร้างประชาคมที่มีอนาคตร่วมกันระหว่างไทยจีนพุทธศาสนิกชนสามารถไปถวายสักการะพระเขี้ยวแก้วซึ่งประดิษฐานในมณฑปณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงได้จนถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2568 ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา